สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้แชมป์นะครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านโคจิของพระเอกศรรามนี่พระเอกศรรามอยู่ที่ร้านด้วยตอนนี้ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับ
เดี๋ยวหาไมค์ก่อนอร่อยไหมฮะ
อ้าวอร่อยสิครับถ้าไม่อร่อยเราจะมาเปิดได้ยังไง
โอ้โหคุณครับอันนั้นอะไรครับ
ด้วยความอร่อยของสาหร่าย
ก็อร่อย
พูดแทนไม่ได้ฮะ
เฮ้ยอันนั้นก็ใส่เหมือนกันเหรอ
อร่อย ไม่ได้ใส่ฮะที่ฝันไม่มี
น้องฮะนี่คือการโชว์กินบราวนี่
อ๋อ
อ่ะพี่ไอจะโชว์กินบราวนี่
โชว์กินบราวนี่
อ่ะกัดเลย
ทางร้านแล้วก็
กัดเลยเข้าไหม เอ้ยเข้าแล้ว
ไม่ต้องเล่นหน้าได้ไหมขอร้อง
ไม่ขาดพูดคำว่าโคจิบุฟเฟ่ให้ฟังหน่อย
โอเคครับผม เดี๋ยว เราจะ
โคจิบุฟเฟ่
เอาใหม่ไม่ชัดโคจิบุฟเฟ่
โคจิบุฟเฟ่
ไม่ได้บุฟเฟ่
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่
โอ้โหบุฟเฟ่นี่กระเด็นมานี่เลยครับนี่ ผมพูดเลยนี่กระเด็นมานี่เลยนี่
ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าอร่อยจริงหรือว่าเดี๋ยวมาถามคนที่กินกันเลย
โอเค
ขอสัมภาษณ์ครับ อร่อยไหมฮะ
อร่อยครับ
เป็นไงบ้างของศรราม
อร่อยมากเลยครับผม
เป็นไงบ้างฮะ ครับอร่อยครับไม่ต้องหนี เป็นไงบ้างเพื่อนอร่อยไหม
ไม่สัมภาษณ์ครับผมจะไปเติมน้ำ
ของที่นี่สดใหม่ทุกวัน
นี่ทุกคนก็มากินวันนี้ได้มารู้จากปากของทุกคนที่มากินแล้วว่าอร่อยมากนะครับ
ที่เด็ดครับไข่โตยุ
กินนะครับอันนี้เป้น้องเอสมาแล้วครับ
ของเอสลงนี่เลยครับกินนะเพื่อน โอเคขอบคุณมากครับกี่นาทีแล้วเพื่อน
จะ2 นาทีแล้ว
อร่อยไหมครับ
อร่อยแต่ขอแนะนำ น้ำจิ้มซีฟู้ดปรับปรุงหน่อย
น้ำจิ้มซีฟู้ดใครทำอ่ะ
ปรับปรุงให้มันอร่อยน้อยลงนิด
โอ้ยพี่ก๊อฟทำ
พี่ก๊อฟทำครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แล้วก็พี่แอนหัวอร่อยน่าดูเลยพี่แอน
กินไม่พูดกับใครเลย โอเคครับอันนี้เป็นไงบ้างครับผม อร่อยกันไหมครับ โอเคนะครับ
โอเคมาตอนนี้ ผมถามหมดเลยครับเป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับของพี่ศรราม
อร่อยมากเลยค่ะ
มาครับ
นี่มาไกลด้วย
โอ้โหนี่ขนาดอยู่ไกลยังมากิน
ไม่ใช่เขาเล่นแถวนี้เขาแวะ เขาไม่ได้มาอยู่ไกล เขาแวะกิน
เดี๋ยวผมจะแท็กไปที่ของบาสด้วยนะครับเป็นไงอร่อยไหมฮะ
แท็กมาหากูไหมอ๋อกูเป็นตากล้อง
ไม่ใช่ก็เป็นตากล้องไงให้คนติดตามนะพวก
โอเค
เราก็จะย้อนกลับมาที่พระเอกศรรามอีกครั้ง
ครับผม
แล้ว ไม่กินยังฮะ
ยังครับ
โอ้โหลิเกก็ไม่เล่นอะไรก็ไม่เอานะ
ไปออกจากกล้องไปไม่ได้ไม่เอาไป
<laughs> ใช่ครับผม
อันนี้
มาแล้วก็แซ่บ
วันนี้ ให้กินฟรีครับ
อ๋อวันนี้ไม่ฟรีครับ
โอ้
เพราะว่าวันนั้นลองระบบก็คือหมดไปหลายหมื่นแล้วครับ
ลองระบบหมดไปหลายหมื่น
ใครกินอ่ะ
แล้ววันนั้นมีวากิวด้วยวันที่ลองระบบ
ใครกิน
ไม่รู้ผมไม่ได้กิน
มึง
ตากล้องกิน
ขอบคุณพระเอกศรรามครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมร้านโคจิพระเอกศรราม
ครับผม
แล้วเราไว้เจอกันนะครับผม
มาจบคลิปตรงนู้นดีกว่านู่น
ที่ตรงไหนอะ
นู่นตรงนู้นน้องแมว
เฮ้ย
มึงจ้างกูไปเอ้ยมาแล้วพระเอกบังบิ๊ก
ร้านโคจิอร่อยฮะ
มึงไปพูดเพื่อพิงเขาเองอ่ะ
ไหนจบที่นู่น
ไปครับ
ไม่ถามว่าไปทำอะไรที่แกนเขาชาบูอยู่นี่ขับรถไปแกนไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ผมไม่รู้ผมก็คิดว่า ผมคิดว่า
นี่เราถ่ายเรื่องชาบูหรือมาสัมภาษณ์ผัวเมียอะไรเนี่ยครับ
มันปิดไงเขา
อ๋อ
ตำรวจคะ ชาบูของก่อนขับรถไปแกน
ไอ้แชมป์มาปิดคลิปเออไปนู่นแล้วไปปิดคลิปก่อน เราปิดคลิปตรงนี้แล้วเพื่อน
เดี๋ยวผมจะ แท็กช่องบาสไปด้วยนะครับผม
อย่างนี้มันสว่าง
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับโคจิอยุธยาครับผมโคจิบุฟเฟ่อยุธยานะครับผมพระเอกศรรามของเรานะครับผมยังไงถ้าเกิดไม่มีงานศรรามจะมาอยู่ร้านยังไงก็ฝากไว้ด้วยเป็นกำลังใจร้านสวยแล้วก็อร่อยแน่นอนฝากช่องไอ้แชมป์แล้วก็เดี๋ยวผมจะแท็กช่องน้องบาสไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมไว้เจอกันขอบคุณครับ